ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านโปรดฟังรายการพุทธภาษิตสกิดใจ ในหัวข้อเรื่องว่า ผี3 กอ โดยในพระพุทธภาษิตที่ว่า กาเมสุภูตาธิปติปะมัตตา ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ฝูงชนพากันประมาทมัวเมาก็เพราะกามดังนี้ คนที่มีเรื่องทะเลาะกัน บางครั้งถึงกับฆ่ากันตาย ส่วนมากจะไม่พ้น3 กอ คือทะเลาะกันเรื่องกิน หรือแย่งกันทำมาหากิน เรื่องกามได้แก่ทะเลาะเพราะแย่งผู้หญิงกัน และกอสุดท้ายคือเกียรติ ได้แก่ทะเลาะเพราะไม่ยอมให้ใครมาดูหมิ่นเกียรติศักดิ์ศรี เรื่องวุ่นวายเหล่านี้มักจะเป็นวัยรุ่นเสียส่วนใหญ่ เพราะวัยรุ่นเป็นวัยที่มีความต้องการสูงที่เรียกว่าไฟแรง เป็นวัยที่อยากได้อยากลอง ถ้าไม่รู้จักการระวังใจก็จะโลดแล่นไปตามกระแสของวัย ถูกความต้องการพาไป สิ่งใดที่เขาบอกว่าไม่ดี อยากจะรู้อยากจะลอง เป็นวัยที่กล้าเผชิญภัย ในที่สุดก็ถูกความประมาทมัวเมาพาไป แต่พอโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ มีครอบครัว มีลูก จะนึกถึงตัวได้ว่า ถูกตัณหาหลอกเสียแล้ว ตามปกติคนทั่วไปมักจะกลัวผี เพราะผีมองไม่เห็นตัว ผีมักจะมากับความมืด แต่ในปัจจุบันนี้ผีที่ว่านั้นมักจะไม่ค่อยหลอกใคร หรือถ้าจะหลอกจริงๆก็ไม่เกิดความเสียหายอะไร นานๆจะได้ข่าวสักที แต่มีผีอีกประเภทหนึ่งอยู่ในตัวเราเอง ไปไหนก็ไปด้วยกัน นั่นคือผีตัณหา3 กอ คือมี3ตัว ที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับอักษรกอ ได้แก่ เกียรติ กิน และกาม ดังกล่าวข้างต้น แต่เรียงเสียใหม่ เพื่อให้ถูกต้องตามขั้นตอนของการหลอก ผีดังกล่าวนี้จะมีตัณหาเป็นตัวล่อ มีความประมาทเป็นตัวพาไป คนที่อยู่ในวัยรุ่นจะถูกหลอกเป็นส่วนมาก เริ่มต้นจากเกียรติที่ว่าคนจนนั้นก็คือพ่อแม่จน แต่ลูกเองเป็นเศรษฐี เห็นเพื่อนมีอะไรก็จะมีกับเขาบ้าง ไปอ้อนวอนขอเงินพ่อแม่ซื้อ มอเตอร์ไซค์ พอได้มอเตอร์ไซค์แล้วก็พาเพื่อนออกเที่ยว ข้าวที่บ้านมีกินแต่ไม่กิน ต้องไปกินในร้านอาหารที่มีชื่อเสียง เมื่อกินอิ่มแล้วก็พากันไปหากาม เรื่องเงินไม่ต้องห่วงขอพ่อแม่ได้ กว่าจะรู้ตัวว่าถูกผีสามกอหลอกพ่อแม่ก็เป็นหนี้เขามากแล้ว บางคนก็เรียนไม่จบต้องออกเสียกลางคัน เพราะฉะนั้น คนที่ถูกผีสามกอหลอกให้เสียเงิน เสียชื่อเสียง บางทีถึงเสียอนาคตก็มีไม่ใช่น้อย ผีจะหลอกทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจน ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย จริงหรือไม่ก็จงคิดดู ขอให้นึกว่า ตัณหาตัวพาจน ค่าของคนจะหมดไป ถ้ารู้ทันตัณหา ชั่วช้าก็จะหมดได้ หรืออีกบทหนึ่งว่า ครอบครัวจะดีจะต้องมีห่างชู้ ถ้าหมกมุ่นกามุ่ง จะยุ่งน่าดู ดังนี้ขอเจริญพร